Emotional First Aid ซ่อมแซมสุขที่สึกหรอ ปฐมพยาบาลด้านอารมณ์ ความรู้สึก หนังสือจิตวิทยา อีกเล่มที่น่าอ่านค่ะ เล่มนี้ก็เป็นผลงานอีกเล่มหนึ่งนะคะ ของคุณ guy winch ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่ก่อนหน้านี้ก็มีตีพิมพ์หนังสือออกมานะคะ ชื่อ How to Fix a Broken Heart นะคะ ซึ่งอันนั้นก็มีเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนเล่มนี้ Emotional First Aid ก็เป็นหนังสือที่เพิ่งตีพิมพ์มาไม่นานนะคะ โดยสำนักพิมพ์ Biblio ค่ะ Emotional First Aid เนี่ยก็จะเป็นหนังสือจิตวิทยาที่ พาเราไป ดูอารมณ์ความรู้สึกที่เหมือนจะเป็นบาดแผลทางจิตใจนะคะ ซึ่งในเล่มนี้ก็จะมีพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมด เจ็ด อารมณ์ ซึ่งทั้ง เจ็ด อารมณ์เนี้ยก็น่าจะเป็นอารมณ์ส่วนใหญ่ที่ทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกเจ็บปวดแตกสลายหรืออาจจะมีบาดแผลเกิดขึ้นในทางจิตใจ นะคะ ซึ่ง เจ็ด อันเนี้ยก็จะมี การถูกปฏิเสธค่ะ ความเหงา การสูญเสียและเหตุการณ์สะเทือนใจ ความรู้สึกผิด การครุ่นคิด ความล้มเหลว แล้วก็ความเคารพตัวเองต่ำ โดยที่หนังสือค่ะ ก็จะมีการพูดถึงแต่ละอารมณ์เนี่ย ด้วยการยกเคสตัวอย่างขึ้นมาให้เราได้ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็จะมีแนวทางการรักษาแต่ละอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะซึ่งแนวทางการรักษาเนี้ยก็จะเป็นแนวทางการรักษาแบบที่เราทำได้เองในเบื้องต้นเหมือนเป็นชุดปฐมพยาบาลอย่างที่คุณ guy winch เขาว่าไว้ แต่ว่าเขาก็จะมีโน้ตเอาไว้ในแต่ละบทค่ะว่าเออ อันนี้คือเป็นแนวทางการรักษาแบบเบื้องต้นนะที่เราสามารถทำเองได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึก หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คุณควรที่จะไปปรึกษานักจิตวิทยาไปพบจิตแพทย์เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำอย่างถูกวิธีถูกต้องมากขึ้นนะคะ ในหนังสือก็จะมีทั้งหมด เจ็ด อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะ แล้วในแต่ละอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยก็จะมีแนวทางหรือว่าวิธีการในการรักษาอย่างเช่น เอ่อ พอเราพูดถึงเรื่องของความรู้สึกผิดอะค่ะ ผู้เขียนเนี่ยก็ได้ให้แนวทางการรักษาเนี่ยเอาไว้ประมาณ สองสาม อย่างนะคะ อย่างเช่นแนวทางแรกก็คือพอเราเกิดความรู้สึกผิดใช่ไหม เออ เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะทำผิดอะไรบางอย่างกับใครบางคนนะคะ วิธีการแรกก็คือการขอโทษ เออ ก็มันก็เบสิกเนาะ แต่ว่าแนวทางที่ทางผู้เขียนให้ไว้อะค่ะ ก็เป็นแนวทางที่ค่อนข้างที่จะ constructive มี สูตรในการขอโทษ อ่า ทำให้มันเกิดความมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการขอโทษนะคะ แล้วก็นำไปสู่การซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ แตกร้าวไป หรือว่าการฟื้นฟูซ่อมแซมความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง ที่เราอยากจะไปขอโทษเขา หรืออีกสองวิธีสำหรับคนที่ยังติดค้างความรู้สึกผิดอยู่ก็คือการให้อภัยตัวเอง แล้วก็การใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งแต่ละวิธีก็จะมีสถานการณ์ มีเงื่อนไข มีบริบท แล้วก็แนวทางในการรักษาที่แตกต่างกันไป แต่อย่างที่พลอยบอกก็คือว่าเขาก็จะพูดถึงแบบวิธีสำหรับ อาการที่มันยังสามารถพอเยียวยาแบบปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอ่ะมีบาดแผลที่ค่อนข้างลึกในแต่ละอารมณ์ความรู้สึกแล้วเนี่ย เขาก็จะมีเขียน condition บอกไว้ค่ะว่าเออถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแบบนั้นแบบนี้ อ่ะ มันคงถึงจุดที่เราควรจะต้องไปพบจิตแพทย์หรือได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว เพราะก็เลยคิดว่าสำหรับใครที่สนใจหนังสือแนวจิตวิทยาอยู่แล้ว ใครที่ชอบอ่านในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการจัดการอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้อ่านมากๆ แต่สำหรับใครที่อยากจะอ่านเพื่อที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ เออ อาจจะอยู่ในห้วงอารมณ์ความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งในทั้งเจ็ดความรู้สึกนี้ก็แนะนำนะคะ วิธีการอ่านก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบอ่านทั้งเล่ม คือถ้าใครสนใจจะอ่านทั้งเล่มอ่ะ เออ ก็ ก็อ่านทั้งเล่มได้นะ เพราะว่ามันก็มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าใครมีความรู้สึกหรืออารมณ์ที่อยากจะแก้ไข อยากจะกู้คืนอะไรเงี้ย ก็อาจจะพุ่งไปที่บทนั้นๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติ อืม ใครอกหัก เออ ก็อาจจะลองอ่านบทที่เป็นเรื่องของการถูกปฏิเสธ มันอาจจะไม่ได้แบบ พูดถึงเรื่องการอกหักทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็พอมีเคสตัวอย่าง แล้วก็พอที่จะมี framework ให้คนที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ เออ ที่ไม่สมหวังในความรักถูกปฏิเสธมาอะไรเงี้ย ได้พอมีแนวทางเอาไปใช้เบื้องต้นได้ ส่วนสำหรับพลอยเองนะคะ ก็พอพลอยอ่านนะพลอยก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ engage เนาะ เพราะหนึ่งคือก็ชอบหนังสือแนวนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันที่สองคือพออ่านอ่านไปอ่ะ บางบทมันก็ค่อนข้างที่จะทำงานกับ ตัวพลอยด้วยเหมือนกัน ซึ่งประสบการณ์ที่พลอยได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีสามคำที่อธิบายความรู้สึกที่เป็นประสบการณ์ที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ตอกย้ำ เปิดโลก และ unlock ค่ะ คือหนังสือก็ช่วยตอกย้ำเราในหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทางด้านของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกด้านลบนะคะ อย่างเช่นวิธีการโต้แย้งการโทษตัวเอง คือบางทีที่เรา ถูกปฏิเสธหรือว่าเราเฟลเราล้มเหลวจากอะไรบางอย่างเนี้ย บางทีเราอาจจะเกิดอาการโทษตัวเอง เออ โทษแบบโทษว่ามันเป็นความผิดของเราอะไรเงี้ย มันอาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเฟลเอง เราผิดเอง เราผิดจริง เราเฟลจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ แต่บางทีอ่ะเราก็อาจจะโทษตัวเองมากเกินเบอร์ กว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง คือถ้าเราลองบรรเทาอาการเจ็บปวดจากการโทษตัวเองเนี่ย ด้วยการโต้แย้งความคิดเหล่านั้นนะคะ มันก็อาจจะช่วยทำให้เราได้มองเห็นอะไรมากขึ้น ซึ่งวิธีที่พลอยใช้เองอ่ะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่เวลาเรา capture ความรู้สึกนี้ได้อะนะคะ ก็จะใช้วิธีการทำ free writing เออ หลายคนก็คงคุ้นเคยเนาะ เพราะว่าพลอยก็จะใช้วิธีการเนี้ยเป็นวิธีการค่อนข้างที่จะแรกที่สุดสำหรับการปฐมพยาบาลความรู้สึกของตัวเองนะคะ พลอยก็จะใช้ free writing ในการเขียนความรู้สึกณตอนนั้นที่มีอยู่อะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกโทษตัวเองหรืออะไรใดๆที่มันเป็นความรู้สึกด้านลบอะค่ะ พอเขียนไปแล้วเนี่ย เราลองใช้วิธีการ challenge ความคิดตัวเองอะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดมันจริงหรือเปล่า บ่อยครั้งมากที่ตอนที่เราเขียน free writing อะคำถามที่เรามักจะถามกับตัวอักษรที่เราเขียนออกมาเนี่ยว่าจริงไหม เออ มันมองได้ในมุมแบบที่เรากำลังเขียนอยู่เนี่ยแค่มุมเดียวจริงไหม หรือมันมีมุมอื่นให้มองได้อีก มันคิดแบบอื่นได้ไหม หรือถ้ามองในมุมมองของบุคคลที่สามเนี่ย เราจะมองมันแบบไหน อันเนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะโต้แย้งกับความคิดที่อยู่ในหัวของตัวเอง ความรู้สึกที่เรากำลังมีอยู่ มันก็จะได้เห็นมุมมองที่กว้างมากขึ้น ความเป็นไปได้ที่มันอาจจะไม่ใช่แค่มุมเดียวที่เรากำลังคิดอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ประสบการณ์อันที่สองจากการอ่านเล่มเนี้ยก็คือเปิดโลก คือมันมันมีทั้งหมดเจ็ดอารมณ์ใช่ไหมคะ ที่คนเขียนพูดถึง มันก็จะมีบางอารมณ์ความรู้สึกแหละที่เราอะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เออ อย่างเช่นเรื่องของความเหงาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออเรามีบาดแผลหรือว่ามีความเจ็บปวดจากอารมณ์ ที่เกิดจากความเหงา แต่ว่ามันก็ช่วยเปิดโลกให้เราอะได้มองในมุมที่มันกว้างขึ้น ได้มองสิ่งที่อยู่รอบตัวมากขึ้น ได้มองถึงความสัมพันธ์กับคนรอบๆข้างที่เรารักมากขึ้น อย่างน้อยตอนที่พลอยอ่านเรื่องของความเหงาเนี่ย มันทำให้เราได้ถามตัวเองว่า เออ แล้วเราทำให้ คนรอบข้างเราอะเหงาปะวะ เออ มันก็ได้กลับมาทบทวนว่าเราได้มีการจัดการความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่เรารักเนี่ยได้อย่างดีแล้วหรือยังอะไรเงี้ย เออ ซึ่งมันก็นำมาสู่ action เล็กๆน้อยๆที่เราเริ่มต้นทำให้กับคนในครอบครัวนะคะ ก็ทำให้ได้ เอ่อ พูดคุยกันมากขึ้น connect กันมากขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบที่มันมี quality time มากขึ้น คือนอกจากที่มันจะทำให้ เราได้มองเห็น แล้วก็เข้าใจ คนอื่นมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราได้ ฉุกคิดด้วยค่ะ ว่าการเพียงแค่ มองเห็นหรือเข้าใจมันก็อาจจะไม่เพียงพอเนาะ มันอาจจะต้องมีการสื่อสารความรู้สึก เหล่านั้นออกไปให้คนเหล่านั้นได้รับรู้ด้วยเหมือนกัน คือถ้าเราแค่รู้สึกอะแล้วเราไม่ได้สื่อสารมันออกไปอะ คนรับเขาก็อาจจะไม่ได้รู้ตัว ไม่ได้รู้ในสิ่งที่เรารู้สึก มันก็เลยทำให้เขาเกิดความเหงาก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็เปิดโลกจากการอ่านเล่มนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่เคยนึกถึงเนาะ อีกเรื่องนึงค่ะ ก็คือ unlock อืม คือพออ่านหนังสือเล่มนี้ประสบการณ์ที่ได้ระหว่างการอ่านนะคะ ก็คือการ unlock บางอย่าง เหมือนกับพอเราอ่านไปอ่ะ มันก็จะมีบางเรื่องใช่ไหมที่เรารู้สึกว่า เออ มันก็เคยเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ในใจเราเนาะ บางทีเราอาจจะจำมันไม่ได้แล้วด้วยซ้ำในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะลืมมันไปแล้วด้วย คือพออ่านเล่มนี้มันก็เลยเหมือนกับ เฮ้ย มันมีแวบหนึ่งขึ้นมาในบาง ในหลายๆจุดเลยของหนังสือนะคะ แล้วก็เหมือนกับทำให้เราอ่ะได้นั่ง <laughs> time machine ย้อนกลับไป กลับไปที่เรื่องราวที่แบบตัวเองเคยผ่านมา เราก็ตลกมากที่แบบได้ลองเขียนจดหมายถึงตัวเองด้วย เพราะว่าในหนังสืออะค่ะ มันไอแนวทางการรักษาบางอย่างมันก็จะเกิดขึ้นจากการแบบ เขียนใช่ไหม เออ เนี่ยมันก็จะมีบาง บางช่วงที่แบบเราก็แปะโน้ตเอาไว้ว่าแบบ to me เออ เนาะ ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว เออ ได้เรียนรู้อะไรยังไงนะ เออ พอมองย้อนกลับไป อ๋อ นี่คือข้อผิดพลาดอะไรของเราบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ได้จากการนั่ง time machine ย้อนกลับไป แล้วก็คิดตามแนวทางของหนังสือนะคะ มันก็ทำให้เราอ่ะได้ปล่อยได้ let go อะไรบางอย่างที่วันนั้นแบบโหเราอาจจะแบบกำไว้แน่นมากอะไรอย่างเงี้ย หรือได้เข้าใจอะไรมากขึ้นในวันที่ตอนนั้นไม่เข้าใจเลย เออ ก็ได้แบบเออ unlock ในหลายๆจุดเนาะ คือเวลาที่เราอ่านพวกแบบหนังสือเกี่ยวกับเอ่อการจัดการอารมณ์หรือความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดัน trigger ตัวเองถึงสิ่งที่เราเคยผ่านมาแน่นอนว่ามันอาจจะเหมือนกับเป็นการไปสะกิดแผล เออ ที่เรารู้สึกว่าเออมันอาจจะหายไปแล้วหรือมันอาจจะเป็นแค่แผลเป็นอะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าพอไปสะกิดโดนมันมันก็เออมันก็ยังมีเจ็บนิดๆเนาะ แต่ว่าถ้าเรารักษาและเยียวยามันอย่างถูกวิธีอะ เออถึงแม้ว่ามันจะต้องไปเปิดแผลนิดๆเจ็บหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่มันก็รู้สึกคุ้มนะที่ทำให้เราคิดว่าแผลนั้นมันจะหายดีได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็แน่นอนว่าหนังสืออ่ะมันก็ไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์เนาะ แล้วก็มันคงไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนแบบเฮ้ยกระดูกหักแล้วใช้ไม้กายสิทธิ์เสกเพื่อปลูกกระดูกขึ้นมาใหม่ได้เหมือนมาดามพรอมฟี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าการที่เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากหนังสือ แล้วเอามาเยียวยาในวิธีที่มันควรจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยทำให้สุขภาพจิตของเรามันดีขึ้นแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวละกันสำหรับการอ่านหนังสือเล่มนี้ของพลอยเนาะ ทีนี้นอกเหนือจากสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ที่มันเป็นแบบเนื้อหาสาระที่ได้จากหนังสือเนี่ย มันก็มีประสบการณ์การอ่านสองอย่างที่เรารู้สึกว่าเออเราค่อนข้าง มีความสุขแล้วก็ enjoy กับวิธีการอ่านแบบนี้นะคะ มันก็คืออันแรกคือการ annotate หนังสือ ที่เห็น เป็นแท็บตรงนี้ค่ะ เนี่ยที่พลอยคั่นเอาไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นการ annotate ที่พลอยเพิ่งเริ่มทำที่เล่มนี้เล่มแรกคือเล่มที่ผ่านๆมาก็จะมีคั่นเอาไว้ แต่ว่าคั่นแค่ไอเดียความคิดที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ หรือว่าคั่นแค่เหมือนเป็นการไฮไลท์เวลาเรียนหนังสือใช่ไหมว่าเอออันนี้เราแบบรู้สึกว่ามันใช่ มันโดน มันเห็นด้วย หรือมันอะไรก็ตามอะไรเงี้ย เราก็จะแบบไฮไลท์หรือว่าแท็บเอาไว้ แต่ว่าการ annotate ก็คือทำให้มันมี system มากขึ้น ซึ่ง system สำหรับพลอยนะตอนนี้นะ ก็คืออย่างเล่มเนี้ยค่ะ ก็จะมีการทำแท็บ คั่นใช่ไหมคะ โดยที่แท็บเนี่ยเราจะสร้าง system คือใช้ color code ขึ้นมา อ่ะ ซึ่งเราก็จะแปะเอาไว้ที่หน้าแรกค่ะ ว่าแท็บแต่ละสีอ่ะเรา หมายความถึงอะไร แล้วก็แต่ละเล่มมันก็จะมันก็จะใช้ color code ความหมายที่แตกต่างกันไปอะเนาะแล้วแต่อย่างเล่มเนี้ยพลอยใช้ทั้งหมดสี่สีนะคะ สีแรกสีเหลืองก็จะพูดถึง my experience ว่าแบบเออ ตรงนี้เราเคยมีเรื่องราวที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน เออ รู้สึกแบบมีส่วนร่วม มีแบบ engagement เคยประสบพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ย อ่ะ ก็จะแถบสีเหลืองเป็นเรื่องราวประสบการณ์ของตัวเอง ส่วนสีฟ้าอ่อนนะคะ สีฟ้าอ่อนก็จะเป็น fact ที่คนเขียนพูดถึงในหนังสือ แล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มที่เข้มกว่านะคะพลอยก็จะใช้เพื่อที่จะบอกว่าอันนี้คือ solution อ่ะ จริงๆทั้งทั้งเล่มอ่ะมันก็คือ structure มันคือปัญหาใช่ป่ะ แล้วก็ solution ใช่ป่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แท็บ solution ทุก solution ที่พูดถึงในหนังสือ แต่เป็น solution ที่เรารู้สึกว่า เออ เราอยากจะเก็บมันไว้ อยากจะกลับมา remind มันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะแท็บเป็นตัวน้ำเงินเข้ม เออ สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเข้มนี่นะคะ สุดท้ายก็ตอนที่อ่านไปมันจะมี มันจะมี question หรือมันจะมี doubt เกิดขึ้นจากสิ่งที่คนเขียนเขียน คือเรารู้สึกว่ายิ่งโตมาก็จะยิ่งมีอะไรแบบนี้เยอะขึ้นเนาะ ว่าพอเราอ่านแล้วเราอาจจะไม่ได้เชื่อสิ่งที่คนเขียนเขียนทั้งหมดตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เราก็จะแท็บเอาไว้ก่อน อันนี้เราใช้สีชมพูในการแท็บ แล้วก็เขียนคำถามที่ตัวเองมีเอาไว้ว่า เฮ้ย ตรงนี้เราไม่เห็นด้วยกับอะไร เราสงสัยอะไร อ่า ก็โน้ตสีแดงเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเชื่อว่าโดยปกติแล้วอ่ะ มันก็จะเจอคำตอบในหน้าถัดๆไปหรือว่าในบทถัดๆไป แต่ว่าถ้าบังเอิญมันไม่เจออะไรเงี้ย อย่างน้อยอะไอ้แท็บสีชมพูเนี้ยมันจะเก็บเอาไว้ให้เราได้ไป explore ต่อไปลอง research ต่อในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับการอ่านเล่มนี้เนาะ ก็พอเราโน้ตสิ่งที่เป็นคำถามเอาไว้ สิ่งที่เป็นข้อสงสัยของเราเอาไว้ เออ แล้วมันดันเจอคำตอบในบทถัดไปพลอยก็จะเอามาเอาคำตอบมาเขียนเอาไว้ต่อจากคำถามที่เราเราโน้ตเอาไว้ตอนอ่านทีแรก อ่ะ ก็จะโน้ตไว้ว่าแบบ เออ refer คำตอบได้ที่หน้าไหนด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธี annotate ของพลอยสำหรับเล่มแรกที่ลองหัด annotate ก็รู้สึกว่า เออ สนุกแล้วก็อยากจะทำมันต่อไป อยากจะทำมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครมีวิธีหรือว่ามี system ในการ annotate หนังสือนะคะ ก็เอามาแชร์กันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆ เรื่องที่สองที่ทำให้พลอย enjoy การอ่านเล่มนี้นะคะ ก็คือการที่เราได้ไอเดียของ writing prompts ออกมาจากหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าหลายๆแนวทางของคุณ Guy Winch เนี่ย ให้ใช้วิธีในการลองเขียน ลอง list มันออกมา นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นหัวข้อเป็นคำถามสำหรับการทำ journal ของเราได้ในอนาคตนะคะ ก็เลยมีการ list ออกมาเก็บเอาไว้ใน reading journal ของตัวเองว่าเออ writing prompt ที่ได้จากเล่มนี้มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ที่คิดว่าแบบอยากจะเก็บไว้ทำตอนเนี้ยมีสองอัน เราก็จะโน้ตไว้ว่าแบบเออมันมาจากหน้าไหน แล้วก็มีคำถามหรือว่ามีหัวข้ออะไรที่จะเก็บเอาไว้เขียนตัว journal นะคะ อย่างเช่น มันจะมีเรื่องของบาดแผลจากการล้มเหลวใช่ปะในบทนั้นน่ะมันก็จะมีแนวทางในการรักษาอันหนึ่งก็คือการเรียนรู้จากความล้มเหลว คือคนเรามันจะล้มเหลว มันจะผิดพลาดมันก็มันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านความรู้สึกแย่ๆ ที่เกิดจากความล้มเหลว หรือว่าทำให้เรา enjoy กับความล้มเหลวมากขึ้น ก็คงจะเป็นการเรียนรู้จากความล้มเหลวอืมอย่างในหนังสือค่ะ แนวทางการเรียนรู้จากความล้มเหลวเนี่ย ก็จะมีประมาณหกคำถามที่แบบอยากจะให้เราอ่ะได้ลองตอบคำถามตัวเองว่าเออแบบหลังจากที่เราเฟลมาแล้วอะเราเรียนอะไรบ้าง อย่างเช่นเนาะการล้มเหลวเนี่ยมันเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้คือคอนเซปต์สิ่งที่เป็นคำอธิบายก็คือว่าความล้มเหลวมันมักจะบอกอะไรบางอย่างกับเรา เกี่ยวกับสิ่งที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยน เออ เพราะว่าเรา fail อะเราทำผิดอะแปลว่ามันต้องมี something wrong ใช่ปะแล้วอะไรเหล่านั้นอะไรคือ something wrong ณตอนนั้นอะไรเงี้ย ก็ลองถามคำถามตัวเองว่า เออ แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เราจะทำอะไรให้แตกต่างออกไปในครั้งหน้า เราก็จะไม่ได้ต้องโทษกับความล้มเหลวที่ผิดพลาดมาในอดีตใช่ปะแต่ว่ามันเป็นการมองภาพไปข้างหน้าแล้วว่า อ๋อ เออว่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ เราเรียนรู้ว่าเราพลาดเรื่องนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นอีกในอนาคต คือที่ผ่านมาเราคงแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าในอนาคตถ้ามันเกิดขึ้นอีกอะเราจะจัดการกับมันยังไง เออ อันเนี้ยก็ทำให้เราได้มีสติมากขึ้นเนาะ แล้วก็มองความล้มเหลวในเชิงที่มันบวกมากขึ้น ก็จะมีประมาณแบบ ห้าหก ข้อเรื่องของการเรียนรู้จากความล้มเหลวเนาะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เก็บเอาไว้ในการที่จะทำ writing prompts ต่อไปนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่พลอยอยากจะเอามาแชร์กันในวันนี้นะคะ ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่พลอยได้จากการอ่าน Emotional First Aid นะคะสำหรับใครที่มีบาดแผลทางจิตใจอยู่ ก็ขอให้ได้เจอวิธีในการเยียวยาให้ได้ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ